สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 65 กับลาวเฉพาะกิจ อันนี้เราทำคู่กันนะ ตัวเด่น 8 กับ 1 นะคะ ตัวรองก็คือ 9 กับ 2 เนาะ เมื่อคืนของเรามันก็เข้าอยู่เด้นี่ ลาวพัฒนาของเราก็เข้าเนาะ เข้าบนเข้าล่าง วันนี้ก็ขอให้โชคดีทั้งสองแนวทางเด้อ ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 ตัวรองก็คือ 9 กับ 2 นะคะ ก็ 8 0 8 1 8 5 8 9 เราทำวางแนวทางไว้ให้แค่นี้เพื่อนๆไปรูดเอาเด้อตัวเด่นนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางของเรานะ 1 ก็ 1 1 1 3 1 5 1 6 9 3 9 5 9 6 9 9 2 0 2 1 2 2 2 9 3 ตัวก็ 0 2 2 7 9 3 7 9 9 9 2 1 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อคืนศูนย์ตลอดเนาะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 9 กับ 2 เนาะ วันนี้เราให้รูด 9 กับ 0 อยู่เด้อ 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 9 1 9 3 9 5 9 7 2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 3 ตัวก็ 7 3 9 3 3 9 1 3 9 1 9 7 5 7 3 เนาะ หรือเพื่อนๆจะรูดรวมมาก็ได้เด้อ 098 นี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดให้นะ ก็ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ ค่ะ โชคดีเด้อพี่น้องเอ้ยหมานๆ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ